นั่งอยู่มันก็คิดนอนอยู่มันคิดย่างอยู่มันก็ยังคิดห้ามความคิดได้บ่บ่มี เพียงแต่ลดการทำงานของความคิดการทำสมาธิคือการลดการทำงานของใจและเป็นการบริหารใจ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรสมันหลับคู่มือมือยังแน่ ท่านเห็นรูปก็สักแต่ว่ารูปยินเสียงก็สักแต่ว่าเสียงมันเกิดก่อนเฮาสิมานั่งอยู่นี่ เสียงรูปทั้งหลายมันเกิดก่อนเฮาสิมาคุยกันอยู่นี่ มันเป็นปกติ ท่านดูจิตในจิตสติสติระลึกรู้มันเป็นกุศลหรืออกุศล นั่งอยู่มันคิดหยัง นอนอยู่มันคิดหยังย่างอยู่มันคิดหยัง มันบ่อยมันคิดได้บอกบ่แม่นลักกิโลมันยังบอกระยะทางเฮาบ่แม่นลักกิโลเลย คิดแต่คิดในสิ่งที่มันดีคิดให้มันเบิกบาน คิดแต่มันสมองยุด คิดแต่มัน มืดมนอนธการยุดพักมันออกไป คิดในสิ่งที่มันดี อันนี้มันบ่ดีอย่าไปคิดสุขปรารถนาผู้คนสุข แต่ถามกลับว่าสุขสะกดด้วยกอไก่หรือขอไข่ ถ้าสุขสะกดด้วยกอไก่ต้องอาศัยความร้อนคือปิ้งย่างนั่นแหละ ไม่ถ้าเฮาปิ้งเฮาย่างก็ต้องกลับเจ้าบ่กลับบ่พลิกมันก็ไหม้ ปิ้งไก่ปิ้งปลาคือกัน มากล้วยสุกมาหูสุกเจ้าบ่เก็บมันก็หล่นทิ่มเห็นบ่ นั่นสุขสะกดด้วยกอต้องอาศัยความร้อนเผาผ่านสุดท้ายไปกี่เท่า ต้องสุขสะกดด้วยคอไข่สุขขังพลังสุขจากภายในนี่ สุขจากใจ ใจหยังใจเย็นใจเบิกบานใจระงับบ่อย่าไปยึดติดยึดถือมันเปลี่ยนแปลงตลอดลมหายใจเขานั่งเบิ่ง เป็นหยังจะให้กำหนดลมหายใจหายใจเข้าบ่ออกมาตายมาออกมาบ่เข้าตาย มันยังแล่นเข้าได้ออกมันเกิดดับนี่เกิดดับนี่แวบแวบแวบนี่ ขนาดเกิดดับมันก็ยังแวบไปหันไปนี่มันไปหยังมันไปหยัง ถามมันไปเพียงไปได้เงินแสนเงินล้านบ่ได้ ลบมา <coughs> คนเฮาไปถูกในความคิด คิดไปได้เบิดแต่ละมื้อ เป็นคือความคิดบ่ต้องเฮ็ดหยังนั่งคิดเอามันบ่มีดอก มโนคือใจ เพียงแต่สร้างให้เป็นกุศล มันเบิกบานในใจนี่ เย็นสงบนิ่ง เห็นต่อหน้าก็สักแต่ว่าเห็น นี่ตัวหูก็สักแต่ว่าหูยังมีสองข้างฟังหูไว้หูนี่ไปยังต้องมีสองข้างฟังนี่ไว้นี่ เขาเล่าว่าเขาพูดว่าเขาเหมือนเฮาน่ะ นั่นเฮาทำความเพียรคือกันพิจารณาเบิ่งสติระลึกรู้ สัมปชัญญะอาการความรู้สึกตัวบ่นั่งบ่ได้ไปย่างบ่ได้ไปเดินบ่ได้ไปนอนนั่งอยู่ นอนคือกันนอนบ่ได้ไปยืนบ่ได้ไปนั่ง ให้ฮู้สัมปชัญญะรู้สึกตัว สติคือระลึกรู้ระลึกรู้อย่างรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษรู้ดีรู้ชั่ว มันต้องรู้อย่างหนึ่งอย่างใด มันต้องรู้ว่าหยาบหรือละเอียดร้อนหรือเย็นมันรู้นี่ เฮามีสุขมันอยู่ในเฮาพอหามื้อบ่เฮามีทุกข์ก็อยู่ในเฮาพอสามมื้อ บ่แม่นว่าเจ้ามีสุขอยู่ในเฮา3 เดือนบ่มีดอก หรือไปจดลิขสิทธิ์ว่าสุขเป็นของเฮาผู้เดียวบ่มี ทุกข์คือกัน ไปกองทะเบียนเขาจดลิขสิทธิ์บ่มันก็บ่มีดอก เพราะสุขและทุกข์ใจเฮาถึงหยังใจเฮาถึงทุกข์มันก็ทุกข์ใจเฮาถึงสุขมันก็สุข แต่สำคัญว่าสุขหยังสุขสะกดด้วยกอด้วยขอ ที่เฮาปรารถนาที่เฮาต้องการนะ ชีวิตเฮาทั้งชีวิตนี่ มีเวลาให้เจ้าของเฮามีเวลาผู้ยังมีเวลาได้ เวลาเจ้าของนี่เวลาแก่โตมาเวลาเจ็บ ไผแก่แทนไผเจ็บแทนบ่มี ก็กินข้าว3 มื้อนี่ มี3 เวลาเท่ากันเบิด เวลาแก่เวลาเจ็บเวลาตาย ตายบ่ต้องถามไผตายแทนบ่มี ฉะนั้นเวลาแก่โตมา สังขารร่วงโรยเวลาเจ็บมาทุกเวทนามันเกิด ก็เฮานี่แหละ เพียงแต่ว่าเวลาเฮาต้องบริหารให้เป็น ให้เวลาคนอื่นได้ต้องมีเวลาตัวเอง เวลาตัวเองสำรวจตรวจเบิ่งกายของเฮาเรียบร้อยบ่มีโทษมีภัยบ่ ใจของเฮาเดเศร้าหมองบ่หรือคิดอาฆาตพยาบาทจองเวร บ่พอใจไผ ขัดเคืองนำไผเคลียร์ออก เคลียร์ออก เกลียดไผสร้างไผก็อโหสิกรรมให้อภัยให้เขาจบ สร้างมันสิตายปานใดมันสิตายอีเวรนี่เพราะว่าเฮาไปสิตายก่อนมันได้เจ้าได้เจ้า สร้างมันสิตายมันไปเที่ยวพัทยาบางแสนตัวพนอนกายในผายุทธบ่แม่น สร้างมันสิตายอีหนึ่งบักนี่สร้างมันแท้ๆเมตตามันซะให้อภัยมันซะจบมันตายจากเฮาไปได้จบ นี่สร้างมันสิตายไปแล้วมันสิตายเฮาไปสิตายก็มันความดันขึ้นตึ๊ดๆๆสิตายได้บ่นี่บ่แม่น เพิ่นจึงว่าว่าง เหนื่อยพักหนักวางเหนื่อยเฮาก็พักหนักเฮาก็วาง นายกับเฮานี่ พระเอกนางเอกอยู่ในเฮานี่หมด ตัวอิสาอยู่ในเฮานี่จะเอาบทใดในตัวเฮานี่มีหมด บทมันดีก็จะตกใจว่ากูดีปานนี้บ่บทมันบ่ดีโทกูปานนี้บ่กว่าอีหลี มันคอยหลอกเฮาในใจนี่เฮาบ่ได้ฝึกเฮาบ่ได้ฝึกเฮาบ่มีเวลาเบิ่งมัน กุศล มโนกรรม ความคิด กายกรรมมันก็ผลออกมาวจีกรรมความเว้ามันก็ออกมา รักษาใจ รักษาใจเฮานี่ ให้มันนิ่งให้มันว่างให้มันเบา ไปแบกมันหนัก เฮาก็วางลง คนเฮาที่จริงทุกข์เจ้าของมันก็พอแห้งไปหาเอาทุกข์ผู้นั้นผู้นี้มาใส่ เจ้าของ มันบ่แม่นเด้ไปหายใจแทนเขาบ่แม่น ไปเกี่ยวหญ้ามุงเมืองบ่มันบ่แม่นดอกเกี่ยวไปมุงไป คอนสิสุดพัฒหลังคู่ไปน้ำหลัง อยู่กับปัจจุบัน อดีตผ่านมาแล้ว เมื่อวานนี้วันก่อน เจ้าจื่อมันบ่ เจ้ากินหยัง โอ้ เสียดายได้เฮ็ดได้วานนี้ เสียดายบ่ได้เฮ็ดได้วานนี้ จบ มันผ่านไปแล้ว มื้ออื่นเดี๋ยวพาข้อยไปแน่ ยังพาไปบ่ได้ เพราะยังบ่ฮอดมื้ออื่น แต่ทุกคนว่ารู้มีพรุ่งนี้ แต่ก็พาไปบ่ได้ เพราะยังบ่ฮอด เอามื้อนี้ เดี๋ยวนั่งคุยกันอยู่นี่ เป็นกุศลหรืออกุศล นั่งคุยกันอยู่นี่ เป็นบุญหรือเป็นบาป จบ อย่าไปพะวงสิ่งที่ผ่านมา อย่าไปกังวลสิ่งที่ยังบ่ถึง คืออดีตคือความฝัน มันฝันแล้วมันตื่นน่ะ ปัจจุบันคือภาพมายา แม้แต่ปัจจุบันคือภาพมายาเนี่ยนี่ หลอกเฮาอยู่นี่ อนาคตคือความบ่แน่นอน เอาไปจังกับข้างหน้า ถ้าถามบ่มีอนาคตมี แต่เฮาก็คิดเท่าที่มันเป็นไปได้ บ่คิดเฉลยมันก็บ่แม่นหรอวะ คิดให้มันพอเป็นไปได้ อย่าไปทุกข์กับมัน เพียงแต่คิดเฮาก็ทุกข์ในบางเรื่อง ฉะนั้นคิดที่มันสิเป็นไปได้ น้อยหรือหลายก็อย่า คิดดีมันก็ทำ ทำกายให้ดี ทำวาจาให้ดี ทำใจให้ดีนี่ ใจเฮานี่ มโนคือใจ เป็นหยังตั้งนะโม เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ถวายทานก็ตั้งนะโม เป็นหยังตั้งนะโม นะโมคือมโนคือใจ ตั้งใจ ทุกอย่างมันก็เรียบร้อย การฝึกสมาธิ บ่แม่นแต่ไปนั่ง ย่างอยู่ก็เป็นสมาธิ ทำงานทุกอย่างเป็นสมาธิ คือที่ตั้งมั่นของจิตหั่นน่ะ มันบ่วอกแวก มันบ่ไปซ้ายไปขวา บ่ไปหน้าไปหลัง มันบ่วิตกกังวล มันก็เป็นความตั้งมั่นของจิต มันก็เป็นกุศล ถ้าปล่อยตามเรื่องตามราวมันก็ไปนำกระแสธรรมชาติของน้ำไหลลงต่ำ มันบ่ไหลขึ้นสูง ปลาที่มันมีชีวิตมันก็ลอยทวนกระแสน้ำ ปลามันตายก็ไหลไปตามน้ำ ฟูนองมันตาย อันเดียวกัน ชีวิตเฮาคือกัน เรียนรู้ในโตเฮานี่ 84,000 ข้อในโตเฮา ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่บ่ เพียงแต่เฮาสิเบิ่งไหน เฮาสิเบิ่งด้านใดของมัน แต่บ่แม่นว่าเข้าข้างเฮาเด้ เบิ่ง พิจารณาเบิ่ง มันนี่อารมณ์เช้า สาย บ่าย แลง มันเปลี่ยนอยู่ตลอด มันเกิดดับของมันอยู่ตลอด มันสิไปดีหมดมื้อก็บ่แม่น สิไปบ่ดีหมดมื้อก็บ่มี สุขและทุกข์ใจถึงก่อน สำคัญว่าถึงหยัง ถ้าถึงสุข สุขเพราะหยัง สุขเพราะภายในบ่ หรือสุขภายนอก สุขอาศัยความร้อน อาศัยความร้อนแสดงว่าปิ้งย่างเหรอวะ แม้แต่ปิ้งย่างจะบ่หมั่นพลิกหมั่นปิ้นมันก็ไหม้ ปิ้นดูหลายก็บ่สุกบัดนี้ เห็นบ่ ความพอดีมันบ่มี ตักน้ำใส่โอ่ง ตักน้ำใส่ภาชนะ ต้องเสมอขอบ ตักใส่หน่อยบ่พอใช้ ตักใส่หลายมันล้นถิ่ม เอามันพอดี หาความพอดีในชีวิตนี่ คำว่าพอดีนี่ คำว่าพอดีพอควรมันก็ดูดีไปหมด เกินหลายมันก็ล้น น้อยหลายก็บ่พอ หาความพอดี มันก็เรียบร้อย คือช่างเขาตั้งดิ่งนี่นะ ตั้งเสาเฮือน เอาดิ่งลงปั๊บเป๊ะ พื้นปูพื้นก็เอาระดับน้ำวางเป๊ะ นั่นแหละความพอดีของมัน บ่มีเอียงมีค่อม บ่ผิดองศา ว่าง่ายมันก็เป๊ะ อันเดียวกัน <coughs> ฉะนั้นชีวิตเฮาละเอียดอ่อนกว่าหั่น แล้วผัสสะที่เฮารับแต่ละมื้อนะ โอ้ย สารพัดสารอย่าง มื้อนี้กูก็เว้ามื้อหนึ่งละ มื้ออื่นพกว่านี้ ปีที่ผ่านมากูก็พอแฮงแล้ว ซั่นอีกปีหน้าก็บ่ต้องไปถอย 12 เดือนกูผ่านมาแล้ว อีก 12 เดือนข้างหน้ามื้อกูเจอกัน จบ ให้กำลังใจเฮานี่ อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง เออ ปีนี้บ่ดี ปีหน้าคือสิดี บ่แม่น มันต้องดีอยู่ตลอด อย่าไปว่า เออ มื้อนี้บ่ดี มื้ออื่นคือสิดี ฮอดมื้ออื่นมาบ่ดี ก็เอาอาทิตย์หน้าคือสิดี ครบอาทิตย์แล้วยังบ่ดี เออ เดือนหน้าคือสิดี ครบเดือนมาแล้วก็ปีหน้าคือสิดี บ่แม่น มันต้องดีเดี๋ยวนี้ ดีหยัง ดีใจ ใจมันดีล่ะ ใจดีที่หยัง ใจเบิกบาน เสียงมันก็มีก่อนเฮาสิเกิดเสียงฮะ ภาพรูปมันก็มีก่อนเฮาสิเกิด รูปเสียงกลิ่นรสมีก่อนเฮาสิมาเกิด เพียงแต่เฮาบ่ได้เข้าใจกับมัน เฮาบ่ได้เข้าใจกับมัน ธรรมชาติของคน ธรรมชาติของคน เฮาก็เข้าใจธรรมชาติเฮาก่อน แล้วก็เข้าใจธรรมชาติของเขา เขาเป็นหยังจะเป็นอันนั้น เออ ธรรมชาติของเขา เขาจะเป็นอันนั้น เขาคือบ่คิดคือเฮา เออ ธรรมชาติของมันจบ ถ้าไปคิดกว่าหั่น ไปคิดเปลี่ยนแปลงเขาบ่เซา เปลี่ยนแปลงเขาได้ใดๆ ปั๊บเขาหามันหั่น ความหลากหลายของคน นานาจิตตัง พุทธเจ้าเว้า มันคือบ่คิดคือเฮาเนาะ เขาคือบ่คือเฮาเนาะ โอ้ บ่แม่นเลย นั่นเขาเหมือนเฮา มันต้องฝึกเจ้าของ ฝึกอะไรก็คือฝึกเมื่อการเกิดการสัมผัสนี่ ภาคสนามนี่ เจ้าฮู้จักว่ามีดสิคมหรือบ่คม เจ้าต้องหั่นต้องซอย เจ้าจะไปเข้าใจมีดข่อยคม อยู่ในปอกในฝักอยู่ในกล่อง บ่เคยหั่นเคยซอย มันก็บ่จักว่ามันคมส่ำใด พอหั่นพอซอยแล้วฮู้จักว่ามันคมก็ต้องระวังแต่บัดนี้ มันซอยไปซอยมา ไปซอยนิ้วเจ้าของ หรือว่าเก็บบ่ดี มันก็เกิดอันตราย เห็นบ่ ความคมของมีดคือปัญญาเนี่ย ปัญญาคือความคม ต้องหั่นต้องซอย เมื่อกระทบรูป กระทบเสียง กระทบกลิ่น บ่หวั่นไหว บ่วอกแวก สักแต่ว่ารูป สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่ากลิ่น จบ จบ ถ้าเฮาบ่มีปัญญาไปพิจารณามันก็หลงแหละ หลงนำรูปหลงนำเสียงหลงนำกลิ่นหลงบ้าไหลไป กว่าชูเมื่อเอามันบ่แม่นแล้วมันบ่แม่นได้ฮะมันบ่แม่น เหตุความดีมาขึ้นค้อนชีวิตผัด ไปจบนำของบริษัทสิเตกเศร้าบ่แม่นบ่คุ้มอย่าไปเสี่ยง อย่าเอาชีวิตไปเดิมพันกับสิ่งไร้สาระ ชีวิตหนึ่งชีวิต ก้าวมาถึงปัจจุบันนี่เฮาสร้างด้วยตัวเฮามานี่ ท่านอย่าไปเสี่ยงกับสิ่งไร้สาระแยกแยะให้ท่าน เขาหักเฮาแพงเฮาเฮาเดี๋ยวหักเฮาแพงเฮาบอกว่านี่ เฮาต้องรักตัวเราก่อน รักคืออย่างดูแล ตัวเองดูแลกายวาจาใจเฮานี่ บ่มีโทษมีภัยนำภัย นั่นคือปฏิบัติภาคสนามพอกระทบปั๊บนี่ มันมีปัญญาไปหักล้างถอย ตั้งใจไปทางหน้ามันไปเจอหยัง ถอย เมื่อถอยคือแพ้ได้ถอยคือบ่สู้ ถอยตั้งรับ ไปทางหน้าติดถอยหลังไปทางหลังติดออกซ้ายไปซ้ายติดออกขวาไปขวาติดขึ้นเทิงขึ้นเทิงติดลงล่างมันต้องมีช่องปลาย ปัญหาทุกปัญหาไว้ให้แก้ไม่มีไว้ให้กุ้มท่องไว้เลย ปัญหาทุกปัญหาไว้ให้แก้ไม่มีไว้ให้กุ้ม มันนี่พอเจอปัญหาอู้ตายแล้วกูบ่นี่คือได้นะพ่อ มันมีทางของมันแต่เฮาบอกตั้งสติพิจารณา ไปเข้าใจว่าเกิดน้ำกูผู้เดียวทุกข์นี่ก็ดีปัญหาเกิดน้ำกูผู้เดียวบ่แม่น เกิดน้ำผู้อื่นก็เยอะแยะ เพียงแต่เฮามีสติ ระลึกรู้เท่าทันตามความเป็นจริง คำว่ารู้เท่าทันคือรู้เท่าทันตามความเป็นจริง ที่มันเกิดดับ คนเฮาเกิดมาน้องขันธ์ห้าทุกน้องขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่รูปมันก็ทุกข์เพราะมันบ่เที่ยง เวทนามันก็ ความเจ็บความป่วยมันก็เกิดดับของมัน สังขารวิญญาณมันก็บ่เที่ยงมันบ่คงสภาพเห็นบ่ รวมแล้วขันธ์ห้าเป็นทุกข์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์เบิดทุกข์เพราะหยัง ทุกข์เพราะไปยึดมั่นถือมั่นว่าของกูบ่แม่นบ่แม่นของไผจักอย่าง มันก็ต้องพิจารณาตามความเป็นจริง สัจธรรมของพระพุทธเจ้า ศาสนาพุทธศาสนาแห่งปัญญาแม่นศาสนาแห่งความเชื่อเลย เดี๋ยวนี้ยาคู่ไปขายความเชื่อให้โยม ยาคู่ก็ดี มันก็ขวงแล้ววะ บ่ให้ความจริงเขา บ่ให้ปัญญาเขา อันนี้ก็แปลว่าไปสั่ง เอาไปมาแล้วเก่งกับพระพุทธเจ้ายาคู่ก็ดี มันก็เป็นตาจังให้เนาะแต่ที่ใช้ปัญญาเขาไปเกรงใจเขา เอาไปมาประจบโยมกินแดกไปมือด่าไปเลยมันบ่แม่น เห็นมีฐานะในกระเป๋าเงินนักแน่พัดมีเคาะนะโยมไม่จังเคาะ <laughs> ไม่อย่างคือเคาะแล้วข้างแขวนไว้กูบนไปเคาะมันดังเองกูก็เอาไปทิ่มแล้ววะมันขวง แล้วข้างกองมันก็ต้องมีเคาะต้องมีตีมันจังดัง อันนี้บกเคาะบตีดังเองพอบอกไว้ได้ขาดเอาไปจูดไฟทิ่มกองก็ดีแล้วข้างไปทิ่มลงน้ำผม มีเคาะ แล้วก็มาเป็นบ้าอีกแก้ปีชง โอ้ขอไปว่าอยู่เรือนจำเชียงใหม่ให้ตึงๆแก้ปีชงยากเพียงสูอย่าไปนั่งใต้กระติกน้ำร้อนนั่นแก้ปีชงข่อย
จั่งบ่ได้ชงครับ
จะบ่ชงจริงๆนี่
<laughs> ส่งเองแล้วติ
แก้ปีชงคืออย่าไปนั่งใกล้กระติกน้ำร้อนถ้านั่งแล้วมันต้องชงอย่างจักอย่างเพราะน้ำร้อนมันมี <laughs> มันจะแก้ปีชง
เอาหม้อน้ำร้อนไปไกลๆเลยครับ
นั่นแหละ แก้ปีชงวัดโนนสวรรค์คืออย่าไปนั่งใกล้กระติกน้ำร้อนมา ใกล้นั่งใกล้เมื่อใดมันต้องมีรายการชงอยู่นั่นหยุดมาแว่น เกิด5 ธันวาก็คือเป็นพระเจ้าแผ่นดินสัเกิด12 สิงหาไปเข็นพักอยู่ตลาดไทยวุ่น เกิด5 ธันวาก็เสียบสำรอขี้ว่างรุ่นบ่เห็นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าคนเศร้า วันโลกาวินาศไปร่วมห้องพยาบาลห้องคลอดหมอจนได้ดมยาดมมันออกมื้อนี้จากคนลูก วันธงไส้กับเตาเมนจนว่าเย็นบ่ทันเผามื้อนี้จากศพ โมเมน วันเดือนปีบ่ได้มีอิทธิพลกับเฮาถ้าจิตเฮาฝึกล่ะ ไปหาหมอผีก็ว่าไปน้ำผีพิษผีให้ผีหน้าว่าไป ไปหาหมอธรรมก็ว่าไปน้ำธรรมไปหาหมอโรงพยาบาลเจ้าเป็นโรคเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอเห็นบอกไปหาหมอก็เป็นหาโรคยุด อยู่ในเฮาพี่ ตราบใดเฮาบ่เว้าหมอก็วินิจฉัยบ่ได้หมอมันสิเก่งจังไดเฮาบ่เว้า ที่หมอคุยหมอถามคนป่วยเพราะเขาต้องการวินิจฉัยโรคต้องการอาการพิจารณาแล้วก็จัดตามอาการรักษาตามอาการ เคสบางเคสต้องประชุมคณะแพทย์เห็นบอกเขาก็ได้ข้อมูลจากคนป่วยนี่แหละ เมื่อเห็นหน้าปั๊บเจ้าเป็นตับเป็นบีบ่มีดอกเขาก็ต้องถามเจ้าเป็นอะไรอาการแต่ละมื้อละมื้อละมื้อ เขาก็อาศัยคนป่วยให้ข้อมูล จะมาวินิจฉัย ว่าเจ้าเป็นหยังบ่นี่อันเดียวกัน แต่เฮาก็จะไปป่วยใจป่วยกายมันป่วยลงไป มียาแต่ป่วยใจบ่มีจบ ป่วยใจเพราะหยังไปยึดมั่นถือมั่นใจตกใจเสียใจเศร้าหมองใจขุ่นมัวนั่นป่วยใจล่ะ เดี๋ยวนี้ยาคู่ก็เป็นรายวัด โรคซึมเศร้าโรคความเครียดลงกระเพาะ ถามว่าหลวงพ่อคิดหยังบอกบ่ได้คิดหยังนะหลอกเจ้าของล่ะ หลอกเจ้าของล่ะต่อไปก็บ่อยากเว้านำคนฉันเข้าก็บ่แซ่บ อยากลี้อยากเก็บเจ้าของปิดประตูขังเจ้าของบ่เกิน3 มื้อเป็นบ้าเลยหยุดว่ะ เยอะแยะ นั่นหลอกเจ้าของ คือสัตว์มนุษย์คือสัตว์สังคมมนุษย์คือสัตว์สังคมนะ มันต้องมีการสื่อสารมีการพูดคุยพุทธเจ้าว่าในพระไตรปิฎกเลย พระสงฆ์ถ้าไม่พูดคุยกันไม่ต่างจากเดรัจฉานพุทธเจ้าว่าป่านนั้น มันต้องสื่อสารพูดคุย อย่างเฮามีชีวิตอยู่คือกัน เฮาต้องมีกัลยาณมิตร เจ้ามีหมู่มีพวกกับมันขาดกัลยาณมิตร คำว่ากัลยาณมิตรนี่คือมิตรที่พูดคุยกันรู้เรื่อง ให้กำลังใจกัน ให้ข้อคิดกัน ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างมันต้องหาคนที่เฮาคุยกันรู้เรื่องมานั่งคุย เพื่อได้ระบาย มึงช่วยกูได้บ่ อย่างน้อยมึงก็ช่วยฟังกูนี่ พี่น้องก็ต้องมานั่งคุย ให้กำลังใจกัน ก็ได้ระบาย เจ้าเว้านำหน้าต่างประตูมันบ่รู้เรื่องเลย เว้านำคนนี่ เวลาคนนั้นเป็นกัลยาณมิตร แบ่งเบาความคิดความเข้าใจเฮาได้ ให้กำลังใจเฮานั่นกัลยาณมิตร มิตรแท้ มิตรที่ดี กัลยาณมิตร วันนี้เฮาขาดกัลยาณมิตร มีแต่เพื่อนกิน เพื่อนผีบ้าผีป่วงอะไรวะ มันต้องได้พูดได้คุยได้ระบาย มันต้องเป็นอย่างนั้น ให้กำลังใจเจ้าของ นั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ย่างอยู่ก็ถามเจ้าของว่าเป็นจั่งใดมัน เบิกบานส่ำใด เศร้าหมองหยังแหน่ ขุ่นมัวหยัง ติดขัดหยัง มันติดมันใส มันข้องหยัง มันคาหยัง ถามใจเจ้าของนี่ มันหนักหยัง มันเบาหยัง มันฮ้อนหรือมันเย็น มันหยาบหรือละเอียด ถามมันเบิ่ง จะว่าอยาก อยากผู้คนบ่มีไผบ่อยาก แต่อยากฮ้อนหรืออยากเย็น อยากหยาบหรืออยากละเอียด อยากสูงหรืออยากต่ำ ใจเจ้าของ ถามเจ้าของ นั่ง